สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ยินดีกับท่านที่ถูกลอตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วยังไงเราก็มาดูนะครับว่าวันนี้นั้น SET ลบไป ยี่สิบสามจุดหกสี่ จุดลงมาอย่างรุนแรงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ลบไป สิบสามจุดสามศูนย์ จุดนะครับ ลงอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง จุดนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับ ดูนะครับ ที่ทองคำนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองจุดสี่หก ออนซ์นะครับ ตัว ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสองศูนย์ บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็ ราคาเพิ่มขึ้นมานะครับ Brent Spot อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง บาร์เรลต่อดอลลาร์แล้วก็ราคาเงินบาทนะครับก็ยังคงทรงตัวอยู่ที่ สามสิบหกจุดสองสี่ บาทต่อ ดอลลาร์นะครับ จังหวะเราก็จะไปดูนะครับ NVDR นะครับตัวนี้เราจะ ดูที่ความเคลื่อนไหวของ NVDR ว่านักลงทุนต่างประเทศนั้น เอาเงินเข้าที่อะไรบ้างมากที่สุดนะครับ ถ้าถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่า volume เข้าที่ BANPU มากที่สุดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เอา indicator ที่เราใช้งานเป็นประจำใส่เข้าไปนะครับดูจังหวะของ ราคาของเขานะครับจริงๆ BANPU จะต้องย่อตัวตามจังหวะของเซตนะครับคือเขาผูกขาดว่าถ้าเซตย่อตัวเขาก็ต้องย่อตัวด้วยเป็นเช่นนั้นนะครับแต่ดูลักษณะของ การย่อตัวแต่ว่านักลงทุนต่างประเทศนั้นเอาเอามีวนมีมี volume เข้านะครับถือว่าเป็นตัวแรกๆนะครับเขากำลังเก็งเก็งกำไรจาก BANPU แสดงว่า BANPU นี้ก็จะมีการมาเขาเรียกมีการ เอฟ สี่สิบห้า นะครับการประกาศผลการดำเนินงานในไตรมาสถัดไปแสดงว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปทันทีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขาที่เป็น แท่งเทียน ที่เป็นไส้เทียน ที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างหรือเป็นลักษณะของโดจิยาวนะครับโดจิยาวแบบนี้สีเขียวแบบนี้แสดงว่าในวันถัดไปก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าต้องดูที่ อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ ปรากฏว่าอยู่แค่ สี่สิบหก นะครับแต่ว่าถ้าในวันพรุ่งนี้มันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ ห้าสิบ ได้นะครับ ถ้ามันพุ่งขึ้นไปที่ ห้าสิบ ได้ เอ็ม เอ ซี ดี จะต้อง อยู่ใกล้เส้น zero หรืออยู่เหนือเส้น zero ตอนนี้ก็คือมันยังคงพุ่งไม่ได้ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ยังไม่ใช่ยังไม่ถึง ห้าสิบ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ถึงเส้น zero เพราะฉะนั้น มันยังคงต้องรอจังหวะนี้ต่อไป ก็ต้องรอจังหวะการประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่สามหรือ เอฟ สี่สิบห้า ของ BANPU ออกมาแต่ดูแนวโน้มแล้วมันจังหวะเป็นจังหวะที่พุ่งขึ้นไปนะครับต้องจับตาดูนะครับ BANPU กำลังจะทะยานแล้วก็ถีบกลับขึ้นไปอย่าง น่าสนใจนะครับเพราะว่าเราต้องรอดู เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นไปแตะเส้น zero หรือยัง อาร์ เอส ไอ ไปที่แตะที่เส้น ห้าสิบ หรือยังแต่ตอนนี้คือ volume เข้านะครับทั้งภายนอกภายในนะครับ volume ภายในเข้าร้อยอ่า ร้อยหกจุดหนึ่งหกหนึ่งแปด million นะครับแล้วก็ volume ภายนอกนั้นก็เข้า สิบห้าจุดหกสี่ เอ็ม นะครับ ก็เป็นไปตามจังหวะ ของการเคลื่อนตัวของการเก็งกำไรในช่วงจังหวะระยะเวลานี้นะครับก็อยู่ที่ ราคาล่าสุดอยู่ที่แปด เจ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับเรามีโอกาสที่จะค่อย sideway ขึ้นไปที่แปดบาทเก้าบาท ในจังหวะถัดไปนะครับผู้ลงทุนก็ลองเก็งกำไรดูนะครับจังหวะนี้ถือว่าสวนกระแสมากนะครับแม้แม้ว่าราคาของเซ็ตนั้นย่อตัวลงมาตั้งยี่สิบสามจุดนะครับเซ็ตลงมารุนแรงแต่BANPUยังแข็งแกร่งยังคงเสมอตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังคงถือว่าทำกำไรต่อไปแน่นอนสำหรับBANPUนะครับ ถัดมานะครับ Q House นะครับ Q House นะครับ Q House ถ้าดูจากจังหวะของการเคลื่อนที่ล่าสุดของเขาก็เป็นจังหวะของการ เคลื่อน มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่าโอกาสที่จะเปิดเสมอตัวในวันถัดไปแล้วก็มีราคาสูงมากกว่าเดิมนะครับก็คือเอาง่ายว่าทำกำไรต่อไปนะครับสำหรับ Q House นะครับ อ่าแล้วก็เขาเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับเขาเลือกข้างเป็นขาขึ้นแล้วก็มี Parabolic สาร์ รองรับอยู่ด้านล่างล่าสุดก็มี volume เข้ามานะครับยี่ภายในก็ ยี่สิบหกจุดสามสอง million ส่วนภายนอกก็ เก้าจุดศูนย์เจ็ด million นะครับ สัญญาณของเขายังคง sideway ไปด้านข้างสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับส่วน อาร์ เอส ไอ ก็ sideway อยู่ด้านล่างอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ยังถือว่า อาร์ เอส ไอ อนุมัติอนุมัติให้ราคาพุ่งขึ้นไปได้แต่ว่า ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงกักไม่ให้ขึ้นไปเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจหนนี้ก็ยังคงทรงๆตัวนะครับ คือราคาก็ จะพุ่งหรือไม่พุ่งนะครับแต่ว่าโดยภาพใหญ่โดยรวมแล้วนะครับภายในอาทิตย์นี้ Q House ยังคงที่จะทำกำไรให้กับธนาคารทุนได้นะครับจังหวะเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันแล้วก็ทะลุขึ้นไปไปที่ราคา สองจุดสามสี่ บาทในที่สุดนะครับก็ ลองดูประมาณนี้นะครับถ้านักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับท่านต้องมีความ อดทนนะครับอดทนที่จะค่อยๆให้มันมีกำไรขึ้นมานะครับในระหว่างนี้ถ้ามันสามารถที่จะพุ่งพ้นขึ้นไปได้ในขณะที่ราคาของเซ็ตนะครับคือมันสวนกระแสขึ้นไปเพราะฉะนั้นราคามันจะต้องทำกำไรต่อไปก็ให้มั่นใจใน Q House นะครับก็ดูว่านักลงทุนต่างประเทศยังให้ความสำคัญกับ Q House นะครับเข้ามาที่ เก้าจุดศูนย์เจ็ด million นะครับ สำหรับ volume นะครับ ถัดมาตัวที่สามนะครับคือ TRITN นะครับ TRITN ก็ย่อลงมานะครับเป็นเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า วันนี้เขาก็ย่อลงมาเนื่องจากว่า SET ลบไปตั้ง ยี่สิบสาม จุดนะครับถือว่าลงมาอย่างมโหฬารรุนแรงทีเดียวนะครับ ถ้าเราดูจริงๆนะครับการถ้าเกิดเราบวกลบกันจริงๆเดือนสองเดือนที่ผ่านมา SET ลงไปตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบละหนึ่งร้อยสามสิบกว่าจุดนะครับ ถือว่า SET ลงอย่างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าท่านขายตั้งแต่ก่อนหน้าที่มันยังคงสูงๆอยู่ก็ถือว่าทำกำไรไปได้นะครับ TRITN นะครับจังหวะนี้ก็ดูเหมือนว่าย่อตัวลงมานะครับแล้วก็ มันยังคงจะลงได้ต่อนะครับตัวนี้ ถ้าเกิดว่าท่านท่านเห็นแบบนี้ก็คืออย่าเข้านะครับมันเป็นหุ้นขนาดเล็กที่นักลงทุนต่างประเทศนั้นเขาทยอยเข้าเพื่อเพื่อเขายังไงเขาก็เข้าเก็งกำไรอยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องปกติที่เขาจะเข้าอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นนักลงทุน เราดูดูแบบนี้เราดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี เราก็เห็นว่ามันเป็นชี้ลงเพราะฉะนั้นท่านอย่าเข้านะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ Sideway ลงด้วยสามสิบห้าก็ถือว่าอย่าเข้านะครับ คือ ถ้าเกิดว่าต้องต้องให้มันรอรอให้มันลงสะเด็ดน้ำมากกว่านี้นะครับค่อยค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งตัดสินใจจาก เอ็ม เอ ซี ดี ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นท่านค่อยเข้านะครับนักลงทุนต้องอดทนให้ได้นะครับยังไงตัวนี้มันตัวนี้ถ้าเป็นช่วงจังหวะนี้เราต้องขาดทุนนะครับเพราะนั้นถ้าจับตาดูได้ก็จับตาดูอย่างเดียวนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับไม่งั้นจะเสียนะครับไป สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมานะครับตัว J เจ ที เอ็ม นะครับ เจ ที เอ็ม ตัวที่สี่นะครับ วันนี้ก็มี volume เข้าทั้งสิ้นของนักทุนต่างประเทศ สี่จุดสี่จุดสี่ million นะครับ จังหวะของมันร่วงลงมารุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเห็นแบบนี้ก็คือว่าเป็นจังหวะที่มันลงร่วงลงมารุนแรงแล้วมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป JMT นะครับ ก็ต้องไปดูว่า JMT เนี่ยทำไมถึงร่วงลงมานะครับ ราคามันร่วงลงมาอย่างรุนแรงนักทุนเห็นก็เลยนักทุนต่างประเทศเขาจะชอบช้อนนะครับเขาจะชอบซื้อแนวนี้นะครับ จะเห็นว่านักทุนทั้งภายนอกภายในมี volume ซื้อเข้ามานะครับ volume ซื้อเข้ามาในของนักทุนภายใน ห้าสิบสองจุดสี่แปด million นะครับของนักทุนต่างประเทศ สี่จุดสี่ million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลงนะครับเพราะฉะนั้นราคามันคงจะลงได้อีกนะครับถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลง อาร์ เอส ไอ ก็ลงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เราก็ต้องรอซื้อที่ที่มันลงอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับของ อาร์ เอส ไอ นะครับเราจะต้องซื้อที่ ยี่สิบ นะครับเพราะนั้นมันจะลงอีกเล็กน้อยก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไป ตัวนี้ก็คือว่าถ้ามันตกคือคือมันเป็น สัญญาณการร่วง ถ้ามันไม่สามารถปิดแกลบตรงนี้ได้นะครับมันยังคงจะร่วงต่อนะครับคือถ้าเกิดว่ามันมันสามารถดีดตัวเองแล้วก็ปิดแกลบตรงนี้ได้นะครับ ปิดแกลบตรงนี้ได้ปิดที่มันร่วงมาเป็นสีแดงนี่นะครับ อ่าถ้ามันปิดแกลบได้เมื่อไหร่มันจะ sideway กลับขึ้นไปนะครับแต่ถ้ามันไม่สามารถปิดแกลบตรงนี้ได้ มันก็จะ sideway down ลงต่อนะครับมันจะลงอีกยาวเลยนะครับสำหรับตัว JMT นะครับตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ สามสิบ สาม สามสิบสี่ บาทนะครับ คือตรงนี้ต้องรอดูว่ามันสามารถที่จะดีดกลับขึ้นไปแล้วปิด gap ที่ราคา สามสิบแปด บาทได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่สามารถที่จะปิด gap ตรงนี้ได้ มันจะลงล่วงต่อไปที่ สามสิบสี่ สามสิบสาม บาทนะครับ โอกาสก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับ ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ มี สอง ตัวนะครับที่เราไม่ไม่แนะนำให้ท่านเข้าก็คือ TRITN นะครับ แล้วก็ JMT นะครับ สองตัวนี้เราไม่แนะนำให้ท่านเข้า ก็จับตาดูอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านจะทำกำไรก็รอให้มันสะเด็ดน้ำมากกว่านี้นะครับ ค่อยเข้าทำกำไรนะครับ ถัดมานะครับ เอ เค เอส นะครับ เป็นหุ้นขนาดเล็กเราไม่สามารถบอกได้นะครับ มาที่ขนาดเล็กตัวก็คือ TRC นะครับ TRC TRC ก็ร่วงลงแรงนะครับ ตัวนี้ร่วงลงแรงนะครับ ถ้าตัวนี้ร่วงลงแรงก็นึกถึงหุ้นตัว B หุ้น B นะครับ แล้วก็ ยู พี เอ นะครับ หรือ ที จี ที จี วี นะครับ T ที ที วี นะครับ เดี๋ยวเราดูแค่ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันร่วงลงแปลงเป็นสีแดงนะครับ แสดงว่ามันจะลงได้อีกนะครับ เพราะว่า ถ้าเขาโดดลงมาล่วงเป็นล่วงลงมาเป็นสีแดงราคาก็จะ sideway ลงมาที่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็รอดูนะครับ เขาจะค่อยๆ sideway down ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะลงมาที่เส้น linear regression ด้านล่าง ท่านก็รอรับที่ สามจุดศูนย์แปด ศูนย์จุดสามแปด นะครับ ศูนย์จุดสามแปด ถ้ารอรอเข้าที่แถว ศูนย์จุดสามแปด แล้วมันจะดีดกลับขึ้นไปทำกำไรนะครับ ตัวนี้มีโอกาสขึ้นไปชนเส้นสองละวันแล้วก็ย่อแล้วก็พุ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นจังหวะให้ทำกำไรสองรอบนะครับ แต่ตัวนี้ในระยะนี้อย่าเพิ่งเข้านะครับ เพราะว่ามันเป็นมันกระโดดลงมาเป็นสีแดงนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเปิดแกลบกระโดดลงมาเป็นสีแดงมันยังคงจะลงต่อนะครับ ท่านก็ไปดูหุ้นต่างๆที่กระโดดลงมาเป็นสีแดงนะครับ ดูแล้วก็ มีแต่ตัวไหนที่มันไม่ไม่สามารถที่จะดีดกลับขึ้นไปได้ ก็ต้องใจเย็นรอ รอจังหวะให้มันลงมาให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ไม่มีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะคำนวณคำนวณล่วงหน้านะครับว่า ราคาของ SET นั้นจะบวกกันต่อยังไง แล้วจะลงต่อยังไงนะครับ ถ้าดูจังหวะของ SET แล้ว ก็น่าน่าเป็นห่วงนะครับปัจจังหวะช่วงนี้ของ SET นั้นลงอย่างรุนแรงนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันนะครับว่าโอกาสของ SET มี มีขาลงอาจจะลงไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า จุดนะครับ โอกาสของ SET ก็จะลงไปได้อีก แต่ว่าดูจากแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนเขากระโดดลงมานะครับ ถ้าเกิดเขาสามารถปิด gap gap ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเขาสามารถปิด gap ตรงนี้ได้ มันก็จะเป็น จังหวะที่ turnaround ราคาขึ้นไป แต่ถ้าไม่สามารถปิด gap ได้ราคาก็จะร่วงลงมาต่อนะครับ ก็ แต่ว่าดูจาก volume แล้วเป็น volume ซื้อซะส่วนใหญ่ สิบ สิบสองจุด สิบสองจุดสามห้า billion นะครับ ก็เป็นจังหวะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เก็งกำไรอย่างไรดีนะครับ ท่านนักลงทุนก็ ต้องขายคือใครขายตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วก็ถือว่าโชคดีไปนะครับแต่ว่า จังหวะของมันยังคงลงลงไม่สะเด็ดน้ำนะครับก็ต้องรอให้มันจังหวะ มันสะเด็ดน้ำให้ดีก่อนนะครับแล้วก็เป็นจังหวะซื้อที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นท่านทุนก็ลองรอพิจารณากันก่อนต่อไปนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาโดเนทเข้ามานะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยนะครับพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.